กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer เกาะติดชีวิตช่างของเรานะคะ ยังอยู่ที่ปัตตานีค่ะ กับบังแมนร้านมุสลิมดาวเทียมนะคะ เรื่องราวของเขาเราได้ทราบมาก่อนหน้านี้แล้วจากการเป็นเซลล์มีจุดเปลี่ยนในชีวิตที่คว้าเอาโอกาสนะคะ มาทำธุรกิจจานดาวเทียมอย่างเต็มตัว 5 ปีแล้วสำหรับมุสลิมจานดาวเทียม
ครับ
นะคะ ต้องบอกว่าบังแมนเองเนี่ยคือจุดเด่นชัดเจนแหละ เราเป็นเซลล์มา
ต้อง
พูดก็เก่งขายก็เก่ง เห็นบอกว่าลูกค้าถ้าเดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยไม่ให้หลุดรอดไปแน่นอน อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
เฮ้ยจริงอะ
จริง
อะไรที่มันทำให้เราเอาเขาอยู่หมัดอะ
ก็ นำเสนอ ว่าผมมีลูกล่อลูกชน
อืม
มาจากการที่ผมเป็นเซลล์มานี่แหละ
ค่ะ
คือประสบการณ์จากผมมาเป็นเซลล์ก็คือเอาง่ายๆว่าคือนำเสนอลูกค้าแบบว่าให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ
ค่ะ
อ่า
เอาถ้าบางคนเขาเดินเข้ามาอาจจะแบบว่ามาขอข้อมูลเฉยๆอะยังไม่ซื้อยังไม่ตัดสินใจ
มัน ก็มีอ่ะมันก็มีอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมลูกค้ามันมีหลายประเภทไง
ค่ะ
บางคนเข้ามาด้วยใจใช่ไหมบางคนเข้ามาแบบว่า
อ่าฮะ
น้องราคาเท่าไหร่
ไม่มาหยั่งราคาดูก่อน <laughs> อ่า
ใช่น้องราคาเท่าไหร่เออ อย่างสมัยก่อนเนี่ยผมจะติด4,900 อย่างเช่นพวก
ค่ะ
O2 อะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
4,900น้องราคาเท่าไหร่พี่4,900เฮ้ยน้องทำไมแพงจังอ่ะ
อืมอืม
เออบอกพี่ผมก็ติดราคาปกติอ่ะ
ค่ะ
นะพี่ พี่ลองไปถามร้านอื่นก่อนก็ได้นะ
ค่ะ
ถ้าพี่ไม่พอใจก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับผม
ไหนบอกว่าเป็นเคล็ดลับไม่เห็นจะเป็นเคล็ดลับตรงไหนเลย
เคล็ดลับสิ
อืม
เห็นไหมเวลาลูกค้าเข้ามาที่ร้านปุ๊บผมจะบอกว่าเออเนี่ยคือเขาคือเราจะรู้เลยว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ
อืม
ผมจะบอกเขานะว่าไอ้ราคาเนี่ยของผมมาตรฐาน
ค่ะ
ก็คือขายราคาเท่านี้
ค่ะ
นะผมมีบริการของผมมีดีที่บริการนะเอาง่ายๆ
อ่า อ่าฮะ
ทีนี้ลูกค้าก็บอกเฮ้ยแล้วทำไมของน้องขายแพงจังอะตั้ง 4,900คนอื่นเขาขาย4,500เอง
ค่ะ อ่าฮะ
เออทีนี้ผมไม่ได้บอกว่าของผมมีประกันมีบริการไม่ต้องกลัว
ค่ะ อ่าฮะ
เขาบอกร้านไหนก็เหมือนกัน
อือร้านไหนก็ใช่
ใช่ร้านไหนก็เหมือนกันบอกเหมือนกันตรงไหนลองติดดูก่อนไหม
อ่า <laughs> จริงเหรอ
ลองติดดูก่อนไหม
แล้วเสร็จลูกค้าคนนั้นก็ลองติดกับเราก่อนเงี้ยเหรอ
ลองติดเลยติดเลยจากราคา 4,900
อ่าจริงเหรอ อ๋อ เออ
แต่ทีนี้ถ้ามันมีปัญหาจริงๆผมไม่คิดค่าบริการเลย
อื มนี่เอาเกียรติภูมิของตัวเองไปยืนยัน
ผม จากใจเลยเออผมเอาจากใจเลย
อ๋ออ๋อ
เอาง่ายๆว่ากำหนดของเขาประกันแค่ปีเดียวแต่ทีนี้
อ่ะ ค่ะ
ในกรณีลูกค้าเสียหรือมีปัญหาผมจะบริการให้ฟรี
อ๋ออ่ะอันเนี้ยคือทีเด็ดของเราว่าอย่างนั้น
อืม ทีเด็ดใช่
คือ
คือเอาง่ายๆว่าผมทำเองอ่ะ
ค่ะ
เถ้าแก่เองอ่ะ
อ่าฮะ
ช่างเองอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ไหม
อืมอืม
เออ
ลูกค้าก็เลยเชื่อมั่นไว้วางใจแหละ
เชื่อมั่น อย่างลูกน้องผมไม่สบายสมมุติ
อือฮึ
อ่าเถ้าแก่ก็ต้องทำเองอ่ะ
ค่ะ
อ่า
อืมตรงจุดเนี้ยแหละถือว่าเป็นจุดขายของเราที่ชัดเจน่
นั่นแหละ ถูกต้องใช
อ่ะทีนี้ลูกค้าทุกรายที่เข้ามาเราก็ใช้หลักการนี้ในการที่จะพูดคุยกับเขาสื่อสารกับเขา
ถูกต้อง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 ใช่ครับ
นะคะจนเอาเป็นว่าลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยคือคุณขายได้แน่นอนว่าอย่างนั้น
ได้แน่นอนแต่บางรายก็
วิญญาณความเป็นเซลล์นี่มันจะมาเลยว่าอย่างนั้น
ถูกต้องแต่บางรายก็ไม่จบเหมือนกันแหละบางทีมันก็ต้องมีมั่งแหละนะใช่ไหมใช่ใช่
ต่อเนื่องอาจจะหลายๆครั้งอืม
แต่บางทีเขากลับไปนั่งคิดที่บ้านนะ
ค่ะ
ว่าเออคุณติดกับร้านไหนอะไรอย่างนี้แต่ผมไม่ใช่ว่าจุดขายร้านผมไม่ใช่อย่างนั้นนะคือเอาง่ายว่าคือสมมุติบ้านข้างๆบ้านนี้เขาไปติดกับร้านผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเขาบอกเฮ้ยไปติดกับร้านนี้สิ
อืม
อ่า ร้านนี้เขาติดดีนะมีบริการด้วยอะไรด้วยเออ
ค่ะ อ่าฮะ
บางทีเขามาบอกที่ร้านบอกว่าเออเนี่ยพรุ่งนี้ให้ไปติดจาน
อืม
เห็นว่าบริการดีอะไรเงี้ย
ก็เป็นเรื่องของปากต่อปากที่ลูกค้าบอกต่อกันแต่ที่
ใช่ใช่ใช่อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
เออเออเช่าเชื่อเชื่อเชื่อ
พูดเรื่องจริงใช่ใช่ไหมเออ
อ่ะ ทีนี้ในเรื่องของการทำจานดาวเทียมก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีบางช่วงที่อาจจะ
ครับ
drop ลงไปบ้างคือขายไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยหรือว่าเกิดปัญหาย้อนหลังตามมาที่เป็นปัญหาหนักใจสุดๆของเราในช่วงการทำจานดาวเทียมแรกๆอ่ะคืออะไร
ต้อง ใช่ ช่วง4 ปีก่อน
อืม
สมัยนั้นผมขายหลายแบรนด์มาก
ค่ะ
อืม
ยกเว้น PSI
ถูกต้องช่วงสมัยนั้นมันผมยังไม่รู้จักไง
แล้วอุปสรรคหรือปัญหาที่เจอล่ะคืออะไร
คือเป็นช่วงกระแสบอลโลกไง
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเครื่องมันไม่ OTA อ่ะ
คือเครื่องแบรนด์อื่นที่คุณขายลูกค้าไปเยอะแยะมากมายเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ โทรมาด่าผม
เออ
บอกว่า เฮ้ยทำไมเนี่ย
ทำไมฉันดูบอลโลกไม่ได้
ดูบอลโลกไม่ได้เลย
อืม
ซื้อติดกับคุณนี่แหละ
ค่ะ
ดูไม่ได้เลย
เออ
อ้าวผมบอกอ้าวจริงเหรอพี่
อืม
อ่า ผมว่าโอ้โหทีนี้ตายแล้วทำไง
แล้วติดไปเยอะด้วยอ่ะอืม
ติดไปเยอะโอ้โหติดเยอะมากผมว่าโอ้โหทำไงแล้ว
อืม
มันช่วงนั้น มันติดเยอะมากแล้วทีนี้ผมก็โอ้ยทำไงดีวะ
แล้ว
ก็เลยนำเสนอเอาอย่างนี้ไหม
อืม
เปลี่ยนกล่องไหม
ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นกล่อง O2
ตอนนั้นคือ
แต่ผมยังไม่ได้ขายนะ
อ่าฮะ
ผมยังไม่ได้ขาย PSI นะผมยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไป
ค่ะอ่าแล้วแต่รู้จักของ O2
รู้จัก O2
ว่ามันดูได้
เพราะมันดูได้
อืม
ช่วงสมัยนั้น RS กับอาจารย์สมพร
ค่ะ
อ่า ช่วง ข่าวสรยุทธ์
อ๋อโอเคค่ะก็เลยได้รับข้อมูลตรงนี้ว่า O2 สามารถดูได้
ใช่ไหม ถูกต้อง ใช่ ผมก็เลยโทรไปถามพวก
ค่ะ
ที่ไหนมันมีขายมั่ง
อืมอืม
ก็เลยเนี่ยได้ O2 มา
ค่ะ
ผมก็เลยไปขายช่วงสมัยนั้นมันขายเครื่องละ1,800อ่ะ
อ่าก็คือเปลี่ยน
อืม
turn อะไรอย่างนี้
ถูกต้อง
อืม
1,800ก็คือลูกค้าผมเนี่ยเอาง่ายๆว่า แทบทุกรายอ่ะเปลี่ยนหมดเพราะเขาจะถูกต้อง
อืมเปลี่ยนหมด เพราะเขาต้องการดูบอลนี่อ่าฮะ
และสมัยนั้นมัน คือเครื่องมันไม่ OTA อ่ะ
อ๋อ
โอ้โหผมบางทีคือลูกค้าด่ามั่งอะไรมั่งผมโอ้โหมัน
เนอะ
นะเหนื่อยอ่ะ
หลังจากที่เราขายออกไปก็เยอะ <laughs> ว้าย
ชิบหายหมดอ่ะ
คือกำไรก็เยอะเราเติบโตมาแหละแต่ด้วยความที่มาเจออุปสรรคนี้ท้อไหมอ่ะ
ครับ ถามว่าท้อไหม
เพราะลูกค้าโทรมาด่าเยอะอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆว่าคือเราอยู่ตรงนี้ได้จะไปท้อทำไมไปกลัวทำไมใช่ไหม
อืมอืมค่ะ
ถ้าผมท้อผมก็ไม่ทำตั้งแต่แรกเลยสิ
เออเป็นไงล่ะอืม
ถูกป่ะ ผมเลยบอกว่าไม่เป็นไรลองดู
ค่ะ
ทีนี้ ช่วงจังหวะ
ค่ะ
ผมจะรู้จักกับ PSI เนี่ย
ค่ะ
ผมก็นั่งกลับไปนั่งคิดกับแฟน
ค่ะ
สมมุตินะถ้าเราไปขาย PSI เนี่ย
ค่ะ
มันจะ work ไหมมันจะดีไหมเครื่องก็
อืมอืมอืม
OTA แต่ไอเรื่องบริการผมยังไม่รู้
ค่ะ อาจ้ะ
ไอเรื่องบริการผมยังไม่รู้ว่าเอ้ยมันที่เขาบอกว่าบริการดีอะไรดีหรือเปล่าผมไม่รู้
เออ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 
ทีนี้เขาบอกว่า เครื่องมัน OTA เองอะไรเองทุกอย่างช่วงสมัยนั้นS7
ค่ะ อืม
กำลังมาแรง
ค่ะ
แต่ช่วงนั้น S7 มันยังไม่ OTA
ยังไม่ OTA ค่ะ
ทีนี้ เริ่มออก S7 ตัวใหม่เป็น OTA
ใช่
ก็เริ่มออกมาเป็น S9
อืม
ก็เริ่มออกมาเป็น SX อะไรพวกเนี้ยแต่สมัยก่อนที่ผมจะเล่าว่า
ค่ะ
ไอ ก่อนที่ผมจะรู้จัก PSI เนี่ย
อะฮะ
พอดีมีเซลล์
อะฮะ
อดิศักดิ์ผ่านมาที่ร้าน
ค่ะสาขาทุ่งสงค่ะ
ถูกต้อง ก็เลยเรียก
อืม
แกก็ไม่ได้จอดผมเรียกกวักมือ
เออๆๆ
เดี๋ยวแวะเข้ามาร้านผมด้วยนะตอนเย็น
ค่ะค่ะ
ช่วงเย็นแกก็แวะเข้ามาที่ร้าน
ค่ะ
ช่วงจังหวะผมไม่อยู่ร้านพอดี
อืม
แกก็ฝากเบอร์
ค่ะ
ว่าเนี่ยเข้ามาแล้วนะอะไรเนี่ยเดี๋ยวมีอะไรก็โทรมาคุยแล้วกัน
อือฮึ ค่ะ
ก็ นั่นแหละก็
หลังจากนั้นก็เลยได้ติดต่อแล้วก็ซื้อขายมาในแบรนด์ของ PSI
ติดต่อเลยซื้อขายเลยถูกต้อง
จนถึงปัจจุบัน
ถูกต้องก็เลยโทรไปคุยกับอดิศักดิ์ว่า
ค่ะ
เนี่ยผมอยากจะขาย แบรนด์นี้นะ PSI เนี่ย
ค่ะ
อะไรยังไง
อืม
ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงช่วงสมัยนั้นผมขายแบบ
ค่ะ
ไม่ค่อยเยอะเอาง่ายๆสั่งเดือนนึงละ10ชุด
อืม ค่ะอือฮึ
10ชุดเริ่มเป็น10จาก10เป็น20จาก20เป็น30เริ่มทยอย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 
อืม ค่ะ อือฮึ
นั่นแหละ ก็คือ เอาง่ายๆว่าจุดเริ่มต้นของผมเนี่ยก็คือ PSI เนี่ยเอาง่ายๆว่าบริการสวิตโอ้โหผมยอมรับ
อืม
100% ดีมาก
อันนี้คือความประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นที่เปลี่ยนมาใช้บริการกับ PSI จากที่คนอื่นเล่าหรือว่าพูดมาบริการของ PSI ดีเราก็ไม่เคยเชื่อจนได้มาสัมผัสกับตัวเองณวันนี้อืม
หลายอย่างผมประทับใจหลายอย่างก็คือ ดีหมดอะเอาง่ายๆบริการก็ดี
ค่ะ
มีปัญหาเนี่ยเครื่องเสียนะเครื่องไม่ OTA นะอะไรนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร เก็บไว้เหอะใช่เก็บไว้เหอะเดี๋ยวไม่เป็นไรผมแวะมาผมแวะปัตตานีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเข้าไปที่ร้าน
แก้ไขให้ อืม อืม ค่ะ
อะไรอย่างนี้
อันนี้คือปัญหาที่เราเจอและความประทับใจที่เกิดขึ้นกับ
ใช่ไหม ถูกต้อง
PSI ในเรื่องของการทำธุรกิจแน่นอนแหละว่าเราก็ไม่อยากให้มีปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะคะเพราะเรายังต้องจะไปขายให้มันได้กำไรถ้ามัวแต่มาแก้ปัญหาอยู่มันก็จบกันถูกป่ะ
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
วันนี้กับความรู้สึกของ PSI ทั้งการร่วมกิจกรรมก็ดีสัมมนาและก็กิจกรรมหลากหลายรวมถึงการทำธุรกิจอยากให้บอกสั้นๆว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ ว่า ผมประทับใจหลายอย่างนะประทับใจ ตั้งแต่ อาจารย์สมพร
ค่ะ
ตั้งแต่ ผู้จัดการสาขา
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่า PSI เนี่ย ผมรักมากชอบมากบริการดี service ดี
อืม
ไม่มีอะไรจะพูด
อืม
อีกแล้ว
สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะคะสำหรับผู้ชายคนนี้ค่ะจากร้านมุสลิมดาวเทียมนะคะจากเรื่องราวที่เราได้รู้จักผู้ชายคนนี้นะคะจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็ทำให้เขาคว้าโอกาสที่จะมาเติบโตสำหรับธุรกิจจานดาวเทียมแต่ที่ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับ
ครับ
PSI นะคะเราสัมผัสได้อย่างชัดเจนค่ะหลังจากที่คุยกันก่อนหน้านี้ทั้งทางโทรศัพท์ก็ดีหรือว่าก่อนถ่ายทำนะคะก็มีหลายเรื่องราวค่ะที่ต้องบอกว่าพอฟังแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตื้นตันนะคะสำหรับการที่เราเป็นตัวแทนของ PSI ทั้งเรื่องของแบรนด์สินค้าที่สามารถเข้ามาแก้ไขปัญหากับการที่เขาต้องโดนลูกค้าด่าตลอดนะคะกับหลายๆเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลโลกนะคะกับอีกส่วนหนึ่งที่เขาประทับใจมากที่สุดก็คือเรื่องของบุคลากร
ถูกต้อง
นะคะ PSI ทั้งในมุมของ CEO โดยอาจารย์สมพรก็ดีนะคะทั้งผู้บริหารทุกๆท่านเลยผู้จัดการสาขาทีมงานนะคะก็จนทำให้เขาพูดอะไรไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองค่ะที่เรานำมาถ่ายทอดนะคะสำหรับคนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนคนดาวเทียมของเราและเชื่อว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคงได้เก็บเกี่ยวนะคะบางแง่คิดบางมุมมองค่ะไปปรับใช้สำหรับธุรกิจและพัฒนาตัวท่านได้วันนี้ขอบคุณบางแมนมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ